แม่ก็กำลังแม่ก็กำลังไลฟ์เหมือนกัน
คือ ไม่คือเห็นชาว
สวัสดีค่ะ
คือคือเห็นชาวบ้านไลฟ์กันฉันก็เลยสงสัยว่ามันไลฟ์กันอะไรกันทำไมเนี่ยแล้วมันไลฟ์กันหมดทุกคนเลยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ไลฟ์นี่นี่ก็ไลฟ์ไลฟ์กันหมดเลยเนี่ยเนี่ยเออไลฟ์กันหมดเลยก็เลยแบบเออไลฟ์กับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหมใช่ไหม คุณแม่ร้องโอเปร่าปังมากเลย
เอ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
โอเปร่าใช่ไหม
ดีมากเลยอ่ะ เพลงนี้มันชื่อเพลงอะไรนะคะ
ฮะ
เพลง
โอเปร่าใช่ไหม The Impossible Dream
เออ Dream
The Impossible Dream
สุดยอดมากเลยอ่ะ
โอ้นี่คนดูกี่คนเนี่ย
ไม่นี่ก็ไลฟ์ผ่านแอปชื่อ Wolf อ่า
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าจะไลฟ์วันนี้ต้องต้องเป็นแบบต้องต้องโหลดแอป
อ๋อ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ว นี่อยู่ข้างหลังนะคะ มีคนกำลังเหน็บนะคะ
ก็มาดูผ่านอันนี้เอา
เออ
แล้วก็อันนี้คุณ คุณ
คึกคักกันใหญ่อ่ะ
สงกรานต์
คึกคักกันใหญ่อ่ะ
ด้วยนะคะคุณสงกรานต์
คนเออคนละสงกรานต์ค่ะคน อันนั้นก็ก้อยซันเดย์เซโกะไหมคะ
ก็เล่นมุกกันไปเรื่อยๆ
อืม
ไส้เลยนะคะ ไส้กรอกโอ้โห
ไส้กรอกไส้ค่อยๆเทครับผม เล่นมุกกันอย่างนี้ คนอื่นก็ตกงานกันพอดี
ไส้อะไรนะ ไส้ค่อยๆเท ปะ ซื้อได้มาสามบาท
คือ
ไส้กรอกเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าไส้ค่อยๆเท
ไส้ค่อยๆเท
แพะโลม
ไก่เดินคืออะไรไก่ย่าง ไก่ย่างจ้ะ เออที่ผ่านมานี่ทำไมไม่เล่นตลกคะคุณ
คุณแม่ทำอะไรคะ
คุณน่าจะเล่นตลกน่าจะ work เคยเห็นเขาไลฟ์กันหมดก็เลยไลฟ์แบบเขาบ้างหนูมีคนดูกี่คน
หนูมีคนดูสามสิบคน
เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเยอะแล้วนะลูก ของแม่เจ็ดร้อยกว่า
โอ้โหไปดูของคุณแม่ดีกว่า
เฮ้ยแปดร้อยแล้วโอเคสวัสดีคร
คุณแม่มังกรเจ็ดร้อยกัว่า
บ
ดูแล้วงงอ่ะเหมือนกับมีสองกล้องเหมือนละครสักอย่างถ่ายละครอยู่
ครับ คนขึ้นมาเร็วมากเลย วันนี้ไม่ได้ทำอะไรกันเลยเนี่ย
คนดูของคุณแม่ไวมากเลย
ขึ้นมาเรื่อยๆ
ก็บอกว่าให้พูดชื่อว่า Facebook ของชมพู่ชื่ออะไรพูดไปในเฟซคุณแม่
อ่ะเฟซเฟซบุ๊กหนูชื่ออะไรลูก
ทันสีตา
ทันสิตา
สะกดยังไง
T H A N แล้วก็ S I T A
นามสกุล
ไม่มี
ใช่ใช่ไหม
ใช่
เฟซบุ๊กครับนะ
เออ เหลืออีกหนึ่งรอบสู้
ก็หนูซันทันแล้วก็เป็นนามสกุลสีตา
เป็นระฆัง
แต่จริงๆชื่อชื่อหนูซันสี ตา
medium shot
อ่ะ ตอนนี้กับข้าวกำลังเริ่มมาวางเรียงรายเป็นมื้อเย็นของพวกเรากันนะคะ กินกันเต็มที่
ข้างนี้มีโดรน
ที่นี่เขาเลี้ยงดีมากเลยค่ะ
มุมโดรนมุมโดรน
มุมโดรน
โดรนไงมุมสูงไง
เออ
นี่สามกล้องพอดีเป็นละคร
อันนี้คือจะไลฟ์อะไรกันนักหนาเนี่ย
ใช่ ไม่รู้เห็นเขาไลฟ์ก็ไลฟ์มั่ง
คือใช่ ฉันเห็นพวกแกไลฟ์กันหมดเลยทุกคน ฉันก็เลยไลฟ์บ้างคือรอบตัวฉันประมาณหกกล้องหกหกกล้องหกมือถือได้
เออก็เลยไลฟ์มั่ง แม่ คนดูแม่เป็นพันแล้วหนูเข้าไปดูของแม่ด้วย
<laughs>
เออปิดร้านดูแม่ด้วย
พันสองเองลูกบา
ของหนูสามสิบคน เนี่ย
เอ
แม่แม่ใครอยู่ข้างหลังสามสิบเก้าคน
๊ ใครโยใครโย
เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลัง กรี๊ดแตกกรี๊ดแตกคนเนี้ยกรี๊ดแตก
ไอ้อะไรใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนหมายถึงคนดูกรี๊ดแตกไม่ใช่ทุเรียนกรี๊ดแตก ทุเรียนก็กรี๊ดแตกซะงั้นพี่ทอมนะฮะ
เออ
พี่โรสก็อยู่อ่ะ
โรสรินทิพย์
นี่เลย
หน้ากากอะไร
อ่ะเอ้ยซีซั่นสองใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเย้ หน้ากากเพื่อน
น่า
เฮ้ย
หน้ากากเครือ
พี่รถพี่รถมาอย่างนี้พี่รถซีซั่นสองมั้ยเนี่ย
เออเออว่ะเออ
เออ มองบนไม่ปฏิเสธด้วยนะ
เอ้ย อีกาเผือกก็เปล่าวะ
อีกา อีกาเผือกเปล่าวะ
<laughs>
ต้องของอเมริกาเท่านั้น
แรง รู้จริง
หน้ากากโบท็อก
หน้ากากโบท็อก
เออหน้ากากโบท็อกเลย
กราบคุณแม่ นี่
พันห้าแล้ว
อีกาดำอยู่ไหนก็ไม่รู้ ดูของฉันอยู่แล้วเข้ามาถามของฉันว่า
ในพันห้า
คุณพี่บุ๋มหน้ากากเอ้ยเฟซอะไรวะ
ด็อกเตอร์ปนัดดาวงศ์ผู้ดีค่ะ
ก็ดูของเขาก่อนจี
คุณบุ๋มถามแฟนคลับดิใครรู้บ้างว่า เฟซบุ๊ก ของคุณชมพู่อะไรช่วยพิมพ์มาให้หน่อย
ตัวเองยัง ตัวเองยังไม่รู้เลย
<laughs>
ไป follow นางด่วน
แล้วยังเล่นอยู่ป่ะ
เล่นอยู่นี่ไง
เล่นเฟซบุ๊กอะนะ
เล่นเฟซบุ๊ก
น้องน้องอาร์มหล่อจังอีกาอยู่ไหนอีเอออีกาหายไปไหนวะ อีกาอยู่ไหน
อีกา
อีกาอาบน้ำ
ห้องพักอยู่เปล่า
เออ
ถ่ายห้องน้ำเลย
อีกาใช้เสียงหนักมาก
หลังเวทีก็จะวุ่นวาย
ใช่
เราเริ่มสนุกสนานเพราะว่าพอรอบสองผ่านไปเหมือนยกภูเขาออกจากอก
ใช่
สบายใจขึ้นเยอะ
รอบสามจะเป็น
รอบสามคอนเสิร์ตสองชั่วโมงเป็นสามชั่วโมง คนมาดูรอบสุดท้ายนี่บอกเลยว่าคุ้มมาก
<laughs> ใช่เพราะพวกเราจะเล่นยาว
ไม่มีใครยอมใครนี่คิดมุกแล้วเนี่ย
นึกว่าแบบของมันขึ้น
ของขึ้น
เอาด้วย เอาด้วย นี่ก็ไก่ไก่เดินอย่างเดียวเลยเนี่ย
เห็นหนวดสงกรานต์ไหม
<laughs>
เออ
เออดูท่าเคี้ยว
ดูท่าเขาซะก่อน
นี่ฉันเริ่มสงสัยแล้วสงกรานต์เนี่ยทำไมไม่เล่นตลกนะ คือแบบมุก
ไม่ได้หรอกหน้าหล่อไป
มุกมุกเยอะมาก
เฮ้ยแต่จริงๆเขาเป็นผู้ชายในสเปคหนูนะ เต็มมาก
วันนี้แม่มังดูตาง่วงมากเลยอะ
นี่ไม่ต้องแก้ผ้าเลยนะ
แม่มังไม่ใช่ตาง่วงแม่มังง่วงจริง แม่มังกับโอ้โอ้โอ้ โหโห เดี๋ยวต้องไปศัลยกรรมเพิ่ม
ทองทองจิ้มเดี๋ยวโบท็อกละลายนะคะ
ไม่ได้เลย อันนี้เป็นอาวุธของแม่ค่ะลูกใครสวยๆเข้ามานี่แม่เจาะอย่างเดียวเลยอะ
นี่ ไม่มีแว่นแต่เป็นพี่แว่นใหญ่
จำไม่ได้งง <laughs> เดี๋ยวจำเดี๋ยวจะงงใส่แว่นปุ๊บสวัสดีครับ
มี
โอ้โหสวัสดีครับ ไปไหนมาครับเนี่ย
ไปห้องน้ำมาครับ
ไปห้องน้ำมา
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
เย้
นี่ไงพ่อกา เอ้ยพ่อกามาเคลียร์ซิมาเคลียร์
ค่ะ จ้าแม่ค่ะ
ค่ะ มาเคลียร์หน่อย
พ่อกาเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ
ทำไมต้องอาบน้ำคะคะ
ไม่ไหวค่ะ
เมื่อกี้เห็นหัวนมกาดำด้วยออกจากห้องน้ำ
ใช่ ไม่ไหวแล้วค่ะกลิ่นตัวไม่ทนไม่ทนตัวเองครับผม เออพวกเราต้องหอมๆสักนิดนึงแม่กาจะได้รักนะครับผม
เออ เออ
อ่าไหนจะอีกาเผือกอีกนะครับผม
ตกลงอีกาเผือกอยู่ใน position ไหน วางซิวางบอกมาเคลียร์มา
อ่าพี่น้องท้องชนกันค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นทายาทเฉยๆฮะเป็นทายาทเฉยๆ
เป็นทายาทเป็นน้องสาวนะคะ ถ้าวางเป็น
ใช่ครับผม
วางตารางเป็น family เนี่ยนะคะอีกาเผือกเนี่ยจะเป็นน้องสาวระฆังเป็นน้องสาวแม่กาเออแม่มังเออจะเรียกว่า
นี่ อ๋อโอ้ แม่มีลูกสองคนนะคะ
เออมีลูกสองคนคนโตเนี่ยพี่โจ คนเล็กน้องทู
เอาจากไหน
สะใภ้เนี่ยมาเพียบส่วนนี่เป็นคู่จิ้นระฆัง นะคะ คู่จิ้นระฆัง
เดี๋ยวเนี่ยรอบรอบที่สองอะปาก
เขาเขาเขาจิ้นด้วยหรือเปล่า
ปากใกล้มาเรื่อยๆเดี๋ยวรอบเนี้ยโดนเลย
เออแล้วแล้วได้
โดนเลย
รับรองระฆังอาจเสียจิ้น
พอผู้แล้วผู้ก็จะโดนแฟนคลับระฆังดักตบตรงลานจอดรถ
เออคนดูขึ้นมาสองพันหนึ่งแล้วมาจากไหนกัน สองพันสอง
ไม่เจอนานเลย
แอบเข้าห้องใครหรือเปล่า แอบเข้าห้องใครดูสิ ขออนุญาต ขออนุญาตคือทุกคนไลฟ์กันหมดเลยแม่เลยไลฟ์บ้าง
คุณพระ
คือแม่แบบว่า
ห้องรวมไลฟ์
ห้องรวมไลฟ์
คืออะไรอ่ะคือไลฟ์กันอะไรกันขนาดนี้
คุณพระคุณแม่
ตอนนี้คน สองพันสองร้อย คนกำลังดูอยู่
โอ้โห
อยากจะให้เข้าไป
นี่เขาต้องอยากเห็น
ตามกันเลย follow กันเลยค่ะ Hi โอ้ สองพันสามคนเลยนะคะ
Bye ใช่ครับ
ลูกชาย
สวัสดี
ใช่
ลูกชาย
ครับสวัสดี
มา
ตอบ
ครับ
ตอบหน่อยซิ
จริงใจไม่จริงโจ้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 จะงงเด้งงเด้
เออ่
นี นี่วันนี้เอา energy มาจากไหนอะฮะปกติเห็นแบบจะนอนนอนหลับไปเออแต่มีแอบหลับหลังเวทีไปรอบหนึ่ง
แอบหลับครับ แต่ว่าพอพอหลับจริงครับ
อันนั้นหลับจริงแล้วเนี่ย
แต่พอขึ้นมาทีมันจะมาเองแบบ automatically นะครับ
เออ เป็นพลังเนาะ
automatically อยากจะ
ได้เป็นพลังจากคนดู
ถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษเก่งๆเหมือนจิงโจ้จะต้องทำยังไงบ้าง
ก็จะต้องมีความอ่าหนึ่งดัดจริต
Yeah, yeah.
อย่าต้องอย่าอายอย่าอายนะครับ
งงเจงงเจ อ่า
ชัดเจนไปเลยนะครับ
ย่าย่าย่า
เจนอย่าอายอย่าอาย
เพราะว่าฝรั่งเขาก็ดัดจริตกว่าเราอยู่แล้วไง
เออเออ
ใช
เราต้องแบบเหมือนเขาอะไรเงี้ยพวก
่
เออ
S อะไรออกให้สุดไปเลย
อืม
อ๋อให้สุดเออพระราคามาอยู่
ก็จริงนะก็จริงนะ
ใช่
ฝั่งนี้ราคามาอยู่ฝั่งนี้เออกล้องมือแม่มือ่ไปไปไม่ถึง
ใช เออ
แล้ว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 จากนั้นเนี่ยต้องฝึกบ่อยไหมในการอย่างเช่นร้องเพลงภาษาอังกฤษทำไงถึงสำเนียงดีแบบนี้
ก็ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับเราก็ฟังต้นฉบับไปแล้วก็ร้องตามอะไรเงี้ยบางทีดูโทรทัศน์แล้วก็แบบถ้าเกิดทีวีเขาพูดอะไรแล้วก็พูดตาม
อ่า
ก็ได้
สำเนียงในโทรทัศน์
เออ
พูดตามสำเนียงคือเราอยากได้สำเนียงอเมริกันเราก็พูดตาม
เลยเหรอพี่
เอช บี โอ ไป
เออ
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
เออ เวลาดูเวลาดูซีรีส์ก็ไม่ต้องอ่านซับไตเติลนะ
เอ้ยเขาไม่เขาไม่เหมือนเขา
ใช่
ใคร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 จะดูเกาหลีเหมือนหนูล่ะ
ใช่ไหมคะ อุ้ยหนูไม่ดูเกาหลี
แล้วหนูดูอะไร
หนูดูซีรีส์ดูแบบ ซี เอ็น เอ็น เป็นคนแบบติดตามข่าวสารบ้านเมืองมากเลยคุณแม่
นึกว่าติดตามแต่ข่าวตูน
ว้าย
ก็ด้วยใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนั้นอันนั้นเดินตามติดเลยค่ะ
ไม่ต้องเช็ค
เมาไป แต่ว่าเป็นคนไม่ไม่ไม่รู้จักเกาหลีเลย
เออ
ไม่ใช่ติ่งเกา
อ๋อ
เออดิฉันก็ไม่ใช่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วคุณล่ะดูอะไรโดยปกติ
ปกติก็ดูซีรีส์เหมือนกันครับแต่ว่าดูซีรีส์ฝรั่ง
อืม
อยากจะฝึกภาษาอังกฤษเหมือนกันตอนนี้ยังพูดไม่ได้
Game of Thrones อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ถึงตอนสุดท้ายเลยนะฮะ
ต้องมีเมียฝรั่งอ่าไหม
เอ้ยเจ๋ง
นั่นน่ะสิพี่ก็หาไม่ได้อยู่เนี่ย
มาละ
แกคงหาได้หรอกงานแกขนาดนี้
ทุกคนรีบไปตามผลิตเร็วนี้เร็วเออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าผลิตชื่อ
เออ
เอาละไอ
อะไรอ่ะ
ดี ไอ ดี อะไรครับอ่ะอย่างเช่น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้คืออะไรเลยนี่คือดูอะไรอ่ะอย่างเช่นเนี่ยอ่ะ
ผลิตเอ่อผลิตโชคเลยชื่อผลิตโชค P A L I T C H O K E
อันนี้คือแลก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 โปรแกรมกันนะ เป็น Facebook อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
เป็นเป็น เธอรู้สึกไง
เป็นโปรแกรมอีกอัน
อ่ะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปตามเดี๋ยวให้นางศึกษาแป๊บนึงเพราะว่าตอนเราเริ่มเล่นเราก็มีความงงสูง
<laughs>
ใช่แล้ว
งงเด้อยู่เลย
เอองงแด้งงแด้
เอองงต่อ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่าย เอ็ม วี กับเป๊กผลิตโชคแล้ว
ตกลง
เพราะฉะนั้น
ตกลงตกลงชื่อคุณหลวงเพราะอะไร
เราขอตัว
ชื่อคุณหลวงเพราะว่าอ
ดีใจนะคะที่ได้มาเจอทุกคนก็
ืม สมัยก่อนเคยทำผมทรงแสกกลาง
นี่ก็เป็น งานไลฟ์นะคะผ่านจาก backstage บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็ เหมือนคนโบราณเขาก็เลยเรียกเป็นคุณหลวงมั้งครับ
ทุกคนก็
คิดว่า
มีความเฮฮาสนุกสนานกันนะคะในวันที่ทุกคน
ที่คุณหลวงจะมีที่มาเหมือนกันครับเดี๋ยวไป
ถอดหน้ากากมาเจอกันมันก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะไม่มี
ไปสืบมาให้ <laughs> เพราะไม่รู้ จริงๆก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
หน้ากาก
ได้ข่าวว่าเมียเยอะ
ไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังกันอีกต่อไปได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่สนุกมากๆนะคะ
เมียเยอะครับตอนนี้เมียมี มีอยู่สิบเรือน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวเล่นคอนเสิร์ตนะคะ
เดี๋ยวนะมีคนหนึ่งมาเคลมนะฮะ มาเคลมว่าเป็นเมียด้วย
รอบสามรอบสุดท้ายแล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะ
อ้าว ไม่ใช่แกเป็นผัวแล้วเป๊กเป็นเมียเหรอ no no อีกแล้ว นี่นี่ต้องโทษนะสำหรับคนที่ทำให้เป๊กผลิตโชคพูดแบบลิ้นเปลี้ยคือคนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แกออกมาเลยมาเคลียร์
นี่มันจะเป็นแบบ
นี่คือเรื่องจริงโรสแกมาเคลียร์เลยแกทำเป๊กอย่างนี้ได้ยังไง
แต่ว่าก็ไม่
ฮะ แกเป็นคนนำอ่ะ
No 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 ไม่ได้
เฮ้ย
ลิ้นเปลี้ยนี่คือเป็นสิ่งที่เป๊ก
<laughs>
เร็วมากนะเว้ย
เขาเป็นมาตั้งแต่แรกแล้ว คือนี้ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ใช่ไหมต้องถามเป๊กเป๊กยืนยันได้ว่าไม่ใช่หนู
ดูไหมโอ้เร็วมากเลยอ่ะ การที่คนเข้ามาหาเป๊กอะตอนนี้เร็วมาก
No not me
เออ
not me no.
แกหนักกว่าเป๊กอีก <laughs> ดูท่าหนักกว่าเป๊กอีกอะคือแบบ
ๆเออ แม
<sighs>
่
คือ เอาอย่างนี้เอ๊ะอะไรกันเดี๋ยวกลายไปถ่ายรูปกันไปละ
<laughs>
เอาอย่างนี้นะ
ค่ะ
สำหรับใครที่จะแบบว่าเออติดตามต่อไปเขาจะติดตามได้ทางไหนเพราะตอนนี้คนติดตามเธอเยอะเหลือเกิน
แม่ ไม่มี เดี๋ยวนะ
ก็หลักๆตอนนี้มีอยู่
หนูขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
อยู่สามสามช่องทางนะครับ
อ่ะ สามสาม อ่ะ
สามพูดต้องพูดใช้ให้ถูกต้องด้วยสามช่องทางนะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ
เฟซบุ๊กโอ้ฉันชอบเสียงเขาเนาะ
ที่มันจะ ที่เป็นเอ่อ
สำเนียงเขาเนาะ Facebook เอาใหม่ดิ
เดี๋ยวทำอะไรทำอะไร
Facebook อีกที
จะขโมยลูกอยู่แล้ว
ขโมยลูกแก
ก็จะมีแฟนเพจนะครับ
อืมอ่ะล่วงล่วงล่วง
ใช่เป็นคนเป็นคนแรกเลยที่ทำให้ผม
อ๋อโรสเป็นคนทำแฟนเพจให้เป๊ก
นะครับ ชื่อเพกผลิต P E C K P A L I T
แล้วเป็นไงได้ใช้ไหม
ครับ
ได้ใช้ไหม
เป็นคนที่เทคโนโลยีไม่เป็นเลยครับ แต่ว่า Rose Sirinchit มาช่วย
อยากให้เมาส์โรสหน่อยอะ คนรู้จักแบบว่านิสัยจริงๆของโรสน้อยมากซึ่งฉันรู้อะนะแต่ฉันไม่อยากพูดเอง
โรสเนี่ยนะเป็นจริงๆโรสเป็นคนที่แบบ
อืมอืมอืม
เป็น อ๋อ โรสเป็นคนดีน่ารักนะ แล้วก็เอ่ออ่อนโยน
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงของแล้วเอาแบบว่า <laughs> พูดถึงของแล้วไม่นั่นเลยอ่ะ
เขาชอบ
อืมอืม
เขาชอบขโมยขโมยของ
ชอบขโมยของขโมยอะไร
ขโมยขโมยเพลงของคนอื่นไปร้องแล้วก็ดังดังกว่าต้นฉบับ
อืม <laughs> อ๋อวันนี้เอาเพลงไปไปร้องอีกอะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไร
คนอื่นไม่อยากมองเธอได้ใจจะฝืน เห็นเธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไรแต่ภาพเธอยังชัดกันในหัวใจ ไม่รู้ทำไมต้องแค่เธอ Oh my god, oh my
Oh my god they're great perfect
ผมผมผม
แม่ อย่างอื่นก็ดูอย่างอื่นก็ได้ไม่ได้เห็นเหนียงไม่มันก็มองข้ามๆไปลูก
โหลดก่อนแล้วค่อยร้องเอามือถือมา
ไม่บังคับให้โหลดก่อนด้วยนะถึงจะร้องได้
เอาเอามือถือมา
เดี๋ยวผมดีดนิ้วให้ก่อนนะยังลงไม่ได้
เอาอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น ไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ต้องทนเห็นเธอ กับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไรแต่ภาพที่ยังชัดข้างในหัวใจ ไม่รู้ ทำไมต้องแค
ไม่ต้องแค่่
เธอ
เธอ
ไม่ก็เพราะมาก
อ่ะพอก็โหลดสิครับโหลดโหลดโหลด
เพลงก็พอเนอะ
เดี๋ยวโหลดเดี๋ยวโหลดเดี๋ยวโหลด
ดาวน์โหลดเอ่อดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์ครับ
อืม
โหลดแล้วก็โหลดอีกได้นะครับซ้ำ
ได้ ได้เพลงละ ยี่สิบสตางค์โหลดกันเยอะ
ใช่ครับยี่สิบสตางค์ตอนนี้ก็โอเคก็เอา เราต้องเอา
ๆยี่สิบสตางค์
ๆ เอา
ยี่สิบสตางค์แปลว่าต้องกี่ต้องกี่โหลดถึงจะได้หนึ่งบาท
เอาหมด
ห้าโหลดถึงได้หนึ่งบาท
ห้าโหลด อืม
เรื่องเลขเป็นเรื่องที่พวกเราจะไม่ยุ่ง
เราจะไม่ยุ่ง
ขอให้เขาคิดกันเองนะ
อยากยุ่งแต่มันมันไกล
ไม่เราก็ใช่มันก็ไม่ค่อยไป
แต่มันไม่ค่อยไป
หรือว่าจะดูที่ YouTube ดูที่
คือเรียก
YouTube
ใช่
ด้วยยอดวิวยอดวิวสูงเนี่ยเราก็จะได้เงินเหมือนกันนะตอนนี้รู้
ใช่
อืม
หรือเปล่าแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเพราะว่าถ้ากดแล้วเราจะเสียใจมากเราจะไม่ได้ตังค์นะ
อืม อ๋อ
เออ
ทนดูหน่อยสามสิบวิ
และ ตอนหนึ่งล้านวิวนี่เราได้เงินถึงคนละ
หนึ่งละ เท่าไหร่
สองร้อยเลยนะ
โอ้ my god
หนึ่งล้านวิวได้สองร้อยบาทเหรอพี่
เฮ้ยเราแบบรู้สึกว่าเรามีฐานะขึ้นมาเลยอะค่ะ
เยอะ
ผมไปขายน้ำเต้าหู้ดีกว่าพี่
อ่ะเชิญทุกคนทานข้าวค่ะคุณ เชิญทานข้าวค่ะผู้ใหญ่เขาเรียกค่ะด้านนอกเชิญค่ะ
ทานข้าวด้วยกันครับข้างหน้าอร่อยมากครับ
ค่ะ ไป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 
พูดพูดเหมือนว่า
ถึงเวลาทานข้าวแล้ว มาดูกันหมดเนี่ยเนี่ย
แม่สองพันกว่าละ ของหนูมาห้าสิบ
เออ เนี่ยแหละ
ค่อย
ค่อยๆดูไปเมื่อกี้
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เมื่อกี้ขึ้นไปสามพันพอมีผู้ชายนะสามพัน
เยี่ยมมาก
นี่ลูกสาวอีกา
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอ
สิมีกันตลอดไป
ด
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิพ่อแบ่งใจ ใส่ว่าสิมี
อ๋อ เอาแต่มันไปไหนไม่รู้
เฮา
ใจว่าสิมี
อืม เอาละเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายวันนี้
แหม มีเพิ่มเอชาเมื่อกี้ น้องฟางญี่ปุ่นเป็นไงบ้างหนาวบอ ฟางไปโอซาก้ากับพี่ดิ
สเปคชายจิงโจ้เป็นยังไงเหรอ
พี่โบพาเที่ยว
เขาแบบร่าเริงสดใสเขาบอกมาอย่างนี้นะ อืม นี่นี่นี่
รอบสุดท้ายทุกคนดูชิลนะ
หนุ่ม เออรอบสุดท้ายดูชิลกันแล้วอะ
ชิล ชิลสบายใจแล้วมั้ง แบบ กินข้าว นี่ก็เบรกกินข้าวกันอยู่
อามกินข้าวลูกนั่ง
ก็ไม่กิน
มากระเถิบกระเถิบกระเถิบกินกัน
มาเลย
เนี่ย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 
ของกินเพียบอ่ะ มัมมัม
ลูกจิงโจ้นั่งใกล้ไปแล้วเมื่อกี้
นี่ผัดเผ็ดกับชุดอึดอัดไหมไม่อึดอัดค่ะ
เออ
สนุกดี
ใครมาดูคอนเสิร์ตบ้างเนี่ย พยายามเต็มที่แล้วค่ะ นี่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  มาแล้วสามพันสามพัน
ว้าว ไปดูคุณแม่ดีกว่า
ปกติ
<laughs>
ปกติพี่บุ๋มไลฟ์ที่ประมาณสองพันสามพันอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ดิฉันรักคุณค่ะ
สุดมากเลยอ่ะ
ดิฉันรักคุณค่ะ
แต่ก็อย่างว่านะคนตามพี่บุ๋มเป็นล้าน
อุ๊ยขอบคุณได้ดูด้วยเหรอ ดีใจจุง
อืม อืมตัดไปเถอะ
ไปรับเงินก่อนเดี๋ยวมาดูใหม่
เผ็ดอ่ะ
เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆเปื่อยๆ
พี่ทอมไปไปพักแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว เอาอันไหนดี
ตอนนี้ทุกคนไปพักหมดแล้ว
เขาไปพักกันหมดแล้วลูกมีพวกเราแต่บ้าบอคอแตกกันอยู่ข้างนอก
มีพวกเราเนี่ย ทำไมเราถึงไม่พักผ่อน
อืม
เหลืออีกหนึ่งรอบ
พี่ทอมไปพักแล้วค่ะเนี่ยดูเอกาแทนอะ
อุ๊ย เห็นนี่ไหม อันนี้คือเนื้อ สวัสดีค่ะคุณมะนาว เนื้อ รู้แล้ว นี่ นี่ไง ท่อนจบ One Night Only
ลดน้ำหนัก
จำเนื้อไม่ได้ก็เลยเขียนไว้อย่างนี้
กินนิดหน่อยพอ
แถวหน้าจับได้
<laughs>
ไม่เหนื่อยค่ะ กินแล้วค่ะคุณฝนทิพย์สวัสดีค่ะ พี่ชมพู่เหมือนกันเลย
จิงโจ้เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วไงเปลี่ยนคนอื่นมั่ง เอาละ เดี๋ยวให้เดี๋ยวจะได้หยุดไลฟ์จะได้ย้อนกลับไปดูจิงโจ้ร้องเพลงนะคะ แล้วก็
โอ้เมื่อกี้จิงโจ้ร้องเพลงโชว์
ใช่ซื้อหลายๆต่อหลายอย่าง แบบอะไรพิเศษพิเศษนะคะ โอเค thank you ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย